ทางสื่อโซเชียลนะครับได้เป็นไวรัลในตอนนี้นะครับ
มาเลยระวังรถหน่อยพี่สาว
วันนี้เราอยู่กันที่หาดบางเทานะครับตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ วันนี้ก็จะมาดูนะครับสภาพน้ำดำนะครับที่ทางสื่อโซเชียลนะครับได้เป็นไวรัลในตอนนี้นะครับ ก็วันนี้เรามาลงพื้นที่จริงนะครับเพื่อตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับเพื่อจะได้ประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยแก้ไขฟื้นฟูสภาพน้ำให้สะอาดต่อไปครับ หลังจากได้พูดคุยกับทางนายกอบต.เชิงทะเลนะครับคุณมโนชพันฉลาดและก็ทีมงานทางกองช่างของอบต.นะครับเบื้องต้นนะครับก็จะมีน้ำที่ไหลออกมาจากทางท่อระบายน้ำของโรงแรมแล้วก็ในของพี่น้องชาวบ้านนะครับเทศบาลเองเนี่ยไม่มีระบบบำบัดของเทศบาลก็ทำให้ระบบบำบัด ของที่อบต.เนี่ยครับไม่สามารถรองรับได้เพียงพอซึ่งในระยะยาวก็จะแก้ไขปัญหาร่วมกันต่อไปนะครับ ค่าน้ำเนี่ยยังได้มาตรฐานแต่สภาพก็คือตามที่เห็นด้วยตาเนี่ยบางจุดก็ยังดำบางจุดก็ใสในข้อเท็จจริงก็คือยังมีปลาเล็กๆทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่ามีตะไคร่น้ำยังอยู่ก็โดยเบื้องต้นจะให้ทางมอ.นำตะไคร่น้ำไปตรวจสอบว่าเป็นตะไคร่น้ำประเภทไหนเพื่อหาทางกำจัดต่อไปนะครับผมจะติดตามและตรวจสอบเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะใสแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะครับมาเที่ยวกันภูเก็ตกันเยอะๆนะครับเดือนหน้าค่าตั๋วน่าจะถูกลงแล้วก็ภูเก็ตยังหาดทรายสวยนะครับท้องฟ้าสดใสครับอากาศดีไม่มี PM 2.5 ครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ